ปีนี้ฤกษ์ไหว้ไฉ่ซิ้งเอี๊ยะคือ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ครับ ก็คือจะเป็นคืนของวันที่ สิบหก วันจันทร์ที่ สิบหก ย่างเข้าวันอังคารที่ สิบเจ็ด ครับ การไหว้เทพไฉ่ซิ้งเอี๊ยะปี สองพันยี่สิบหก โต๊ะไหว้ให้ตั้งไว้ที่กลางแจ้งครับ ที่จะสามารถมองเห็นท้องฟ้าได้เนาะ ถ้าใครอยู่คอนโดก็ตั้งของไหว้ไว้ที่ระเบียงเลยครับคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะ แต่ว่าเซฟไว้นะครับ เพราะว่าผมจะพูดแบบละเอียดยิบเลย แล้วเดี๋ยวกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับ ปีนี้ฤกษ์ไหว้ไฉ่ซิ้งเอี๊ยะคือ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ครับ ก็คือจะเป็นคืนของวันที่ สิบหก วันจันทร์ที่ สิบหก ย่างเข้าวันอังคารที่ สิบเจ็ด ครับ ในปีนี้จะมีฤกษ์ไหว้อยู่ สอง ช่วงด้วยกันก็คือช่วงตีหนึ่งครึ่งไม่เกินตีสามกับช่วงตีสามครึ่งไม่เกินตีห้าครับ ในช่วงฤกษ์ตีหนึ่งครึ่งเนี่ยไม่ควรให้คนปีมะแมนำไหว้นะครับ เพราะว่าชง ส่วนฤกษ์ที่สองก็คือช่วงตีสามครึ่งไม่ควรให้คนเกิดปีวอกนำไหว้ครับ ในปี สองพันยี่สิบหก นี้เราจะตั้งโต๊ะไหว้หันไปทางทิศใต้กันนะครับ เปิดแอปเข็มทิศหันไปให้ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ตรงองศาที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตรงนั้นเราก็เอาโต๊ะไปตั้งอยู่ข้างหน้าเราเลยนะครับ ก็คือเราจะไหว้หันไปทางที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เลย การตั้งโต๊ะคือเราจะวางรูปไฉ่ซิ้งเอี๊ยะไว้ที่ปลายสุดของโต๊ะตรงข้ามกับเรา ถัดมาจะเป็นกระถางธูปที่ข้างในจะใส่เมล็ดถั่วห้าสี เมล็ดถั่วห้าสีนี่ก็คือเราสามารถเอาเมล็ดเนี้ยไปใส่ในดินแล้วมันก็จะงอกเงยนะครับจะไม่แนะนำให้ใช้ข้าวสาร เพราะว่าข้าวสารพอไปใส่ในดินแล้วมันจะไม่งอกเงยต่อแล้ว คราวนี้ถัดมาก็จะเป็นถ้วยน้ำชาห้าถ้วย แล้วก็จะเป็นผลไม้ ผลไม้ที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นส้มกับแอปเปิล คราวนี้ถ้าใครมีผลไม้อย่างอื่นที่อยากไหว้ก็ใส่เข้าไปได้เต็มที่เลยครับ ส่วนอันอื่นก็จะมีขนมจันอับวุ้นเส้นแล้วก็เต้าหู้ครับ เราสามารถเอาน้ำแร่มาวางไว้เพื่อมาดื่มเพื่อความเป็นสิริมงคล และส่วนตัวของผมเนี่ยจะเอากระเป๋าตังค์แล้วก็สมุดบัญชีไปวางไว้เพื่อให้ท่านอวยพรให้ ส่วนรูปกับกระถางธูปอย่าเพิ่งตั้งนะครับ เอาไว้หลังสุดก่อนที่จะถึงเวลาไหว้ ตอนนั้นค่อยตั้งทีเดียว พอเราเตรียมโต๊ะเสร็จก็ไปอาบน้ำชำระร่างกายให้เรียบร้อย พอถึงเวลาตีหนึ่งครึ่งหรือตีสามครึ่งก็นำกระถางธูปมาตั้งครับ แล้วก็เอารูปของไฉ่ซิ้งเอี๊ยะตั้งไว้หลังกระถางธูปอีกทีหนึ่ง คราวนี้ถ้าใครไม่มีรูปไฉ่ซิ้งเอี๊ยะนะครับ ก็สามารถเปิดรูปในมือถือแล้วเอาไปตั้งไว้แทนรูปของท่านก็ได้ แต่ว่าอย่าลืมตั้งหน้าจอให้มันไม่ดับเองพอวางรูปท่านเสร็จเนี่ยเราก็เปิดประตูหน้าต่างของบ้านเราชั้นล่างไว้ แล้วเราก็เริ่มจุดธูป ผู้นำไหว้จะจุด สิบสอง ดอกส่วนผู้ไหว้ตามคนอื่นๆก็จะจุดคนละเก้าดอก ผู้นำไหว้เนี่ยจะเอาธูปสามดอกไปไหว้ฟ้าดิน แล้วก็ปักไว้ที่พื้นดินครับ ส่วนถ้าใครอยู่คอนโดหรืออพาร์ตเมนต์ก็เตรียมกระถางธูปอีกกระถางหนึ่งไว้ แล้วก็พอไหว้ฟ้าดินก็คือเราเอาสามดอกไปปักไว้ที่กระถางธูปที่เราเตรียมไว้ ขั้นตอนในการไหว้รอบที่หนึ่งให้ผู้นำไหว้กล่าวว่า ขอให้เทพไฉ่ซิ้งเอี๊ยะเทพแห่งโชคลาภมาเป็นประธานด้านโชคลาภในปีนี้ ถ้าใครเคยไหว้ในปีที่แล้วก็อาจจะขอบคุณท่านที่ช่วยดลบันดาลโชคลาภในปีที่ผ่านมาด้วยก็ได้ครับ ถัดมาให้ทุกคนยืนทำสมาธิ จินตนาการว่าท่านมาอวยพรให้เรามีโชคมีลาภ แล้วเราก็เอาธูปสามดอกไปปัก อันนั้นคือรอบที่หนึ่ง รอบที่สองก็ทำเหมือนกันครับ แล้วก็ปักธูปสามดอก รอบสุดท้ายก็ทำแบบเดียวกันเลย เสร็จแล้วก็เอาธูปสามดอกที่เหลือสุดท้ายไปปัก หลังจากที่ไหว้เสร็จสามรอบก็ให้เราเข้ามาในตัวบ้านครับ แล้วก็ลองสังเกตดูว่าอยู่ในตัวบ้านเนี่ยเราได้กลิ่นธูปเข้ามาไหม ถ้าได้กลิ่นธูปเข้ามาแสดงว่าเทพไฉ่ซิ้งเอี๊ยะเนี่ยได้มาประทับที่บ้านเราเรียบร้อยแล้ว พอธูปหมดก็ลาน้ำชาแล้วก็ลาน้ำแร่มาดื่มเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือกระถางธูป โดยเราเชื่อกันว่าขี้เถ้าธูปจะเป็นตัวแทนของเทพไฉ่ซิ้งเอี๊ยะครับ เราก็จะเอากระถางธูปที่ผ่านพิธีแล้วมาตั้งไว้ในบ้านเรา ก็เหมือนเป็นการเชิญเทพไฉ่ซิ้งเอี๊ยะมาประทับที่บ้านเราครับ จุดที่วางกระถางธูปผมแนะนำว่าวางในจุดที่เราสามารถมองเห็นได้บ่อยๆ เวลาเราเดินผ่านกระถางธูปก็จะได้ระลึกถึงเทพไฉ่ซิ้งเอี๊ยะได้ แต่ว่าระวังจุดนี้ไม่ให้สัตว์เลี้ยงเข้าถึงก็เลือกจุดที่เหมาะสม หลังจากที่วางกระถางธูปเรียบร้อยก็เป็นอันเสร็จพิธีครับ หลังจากที่ไหว้กันแล้วก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับ ถ้าใครมีของไหว้หรือวิธีไหว้ที่แตกต่างจากนี้ก็พิมพ์คุยกันได้เลยครับ ผมทัศน์ซินแสวิศวะ ผมจะนำความรู้ด้านโหราศาสตร์จีนมาแชร์ให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นครับ ติดตามผมไว้จนกว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้ว แล้วพบกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ